วันนี้ก็จะขอถือโอกาสเล่าประมวลสรุปชาดกหนึ่งชาดกนะครับ ซึ่งก็เป็นอีกหนึ่งชาดกประทับใจครับ เป็นชาดกที่มีเนื้อหาสาระที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลกับชีวิตเป็นอย่างยิ่ง มีข้อคิดเตือนใจที่ดีที่ปรากฏในชาดกนี้นะครับ ชาดกนี้ก็เป็นอีกหนึ่งชาดกที่จะเป็นเครื่องเตือนให้เห็นโทษเห็นภัยของกิเลสตรงตามความเป็นจริงครับ ชาดกที่จะได้อัญเชิญมาเล่าประมวลสรุปในวันนี้ มีชื่อว่ากักการุชาดกครับ กักการุในภาษาบาลีหมายถึงดอกฟักทิพย์นะครับ ซึ่งเป็นดอกไม้จากสวงสวรรค์ครับ ชาดกหรือว่าชาดกะหมายถึงเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นแล้วในอดีต โดยสาระสำคัญของกักการุชาดกนี้ จะว่าด้วยเรื่องของบุคคลผู้สมควรที่จะได้รับการประดับด้วยดอกฟักทิพย์ เหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตจะเป็นอย่างไร จะทำให้ผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไร ก็จะได้ฟังในการเล่าประมวลสรุปในครั้งนี้นะครับ เมื่อครั้งที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าประทับอยู่ที่พระวิหารเชตวัน พระองค์ได้ทรงปรารภถึงพระเทวทัต ซึ่งเป็นผู้ที่กล่าวเท็จกล่าวคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง เหตุการณ์ก็มีอยู่ว่า พระเทวทัตเป็นผู้ที่ถูกอกุศลธรรมครอบงำ เป็นผู้ที่มักใหญ่ใฝ่สูง อยากจะปกครองสงฆ์แทนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นผู้ที่กระทำในสิ่งที่ผิดมากมาย และพระเทวทัตเป็นผู้ที่ทำลายสงฆ์ให้แตกกัน เป็นผู้ที่กล่าวบิดเบือนพระธรรมวินัย กล่าวในสิ่งที่เป็นพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่านี่ไม่ใช่คำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็แยกตัวออกไปต่างหาก ด้วยการนำพาเอาภิกษุจำนวน500รูป ซึ่งเป็นลูกศิษย์ของท่านพระสารีบุตรและท่านพระมหาโมคคัลลานะ ซึ่งภิกษุจำนวน500รูปเหล่านี้เพิ่งบวชได้ไม่นาน แต่ในที่สุดแล้วท่านพระสารีบุตรและท่านพระมหาโมคคัลลานะก็ไปนำพาเอาภิกษุจำนวน500รูปเหล่านี้กลับมา และตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาพระเทวทัตก็เกิดล้มป่วยลง ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนความทรมานเป็นอย่างยิ่ง วันหนึ่งภิกษุทั้งหลายได้ประชุมกันในโรงธรรมสภาหยิบยกเรื่องนี้ขึ้นสนทนากันว่า พระเทวทัตเป็นผู้ที่กล่าวเท็จกล่าวคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริง เป็นผู้ที่ทำลายสงฆ์ให้แตกกัน บัดนี้พระเทวทัตเป็นไข้หนักได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนเป็นอย่างยิ่ง พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์เสด็จผ่านมาได้ตรัสถามภิกษุทั้งหลายว่าพวกเธอกำลังสนทนากันด้วยเรื่องอะไร ภิกษุทั้งหลายได้กราบทูลพระองค์ว่าพวกข้าพระองค์กำลังสนทนากันถึงเรื่องของพระเทวทัต พระเทวทัตเป็นผู้ที่กล่าวเท็จกล่าวคลาดเคลื่อนจากความเป็นจริงทำลายสงฆ์ให้แตกกัน บัดนี้พระเทวทัตเป็นไข้หนักได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนเป็นอย่างยิ่งพระเจ้าข้า เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้สดับคำของภิกษุทั้งหลายเหล่านี้แล้วพระองค์ก็ได้ตรัสว่าดูกระภิกษุทั้งหลายมิใช่แต่เฉพาะในบัดนี้เท่านั้น ที่พระเทวทัตเป็นผู้ที่กล่าวเท็จแล้วได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนอย่างหนัก แม้ในอดีตกาลแม้ในกาลก่อนพระเทวทัตก็เป็นผู้ที่กล่าวเท็จและได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนอย่างหนักจากการกล่าวเท็จมาแล้วเหมือนกัน ก็เลยเป็นเหตุให้พระองค์ได้ทรงยกเรื่องราวในอดีตขึ้นแสดงก็คือได้ทรงยกกักการุชาดกนี้ขึ้นแสดงครับ เหตุการณ์ในอดีตมีดังนี้นะครับ ในอดีตกาลในกาลสมัยที่พระเจ้าพรหมทัตทรงครองราชสมบัติอยู่ที่กรุงพาราณสี ในกาลนั้นพระโพธิสัตว์ได้เกิดเป็นเทพบุตรองค์ใหญ่องค์หนึ่ง ในสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ มีอยู่ครั้งหนึ่งครับในพระนครพาราณสี ได้มีการเล่นมหรสพครั้งใหญ่ พวกนาคพวกครุฑตลอดจนถึงเทวดาทั้งหลายก็มาประชุมกันเพื่อดูมหรสพในครั้งนี้ และก็มีเทพบุตรสี่องค์ลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ประดับบนศีรษะด้วยเครื่องประดับศีรษะที่สำเร็จด้วยดอกไม้ทิพย์ชื่อกาการุ ซึ่งก็คือดอกฟักทิพย์นั่นเองครับ มีกลิ่นหอมเป็นอย่างยิ่ง เทพบุตรทั้งสี่องค์นี้ก็พากันลงมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เพื่อดูมหรสพ ทำให้ช่วงเวลานั้นทั่วพระนครหอมตลบอบอวนด้วยกลิ่นของดอกฟักทิพย์เหล่านั้น ชาวบ้านชาวเมืองพอได้กลิ่นหอมนี้เท่านั้นแหละก็พากันเสาะแสวงหาว่าใครกันหนอที่ประดับด้วยดอกไม้เหล่านี้ เทพบุตรทั้งสี่องค์พอรู้ว่าชาวบ้านชาวเมืองกำลังพากันเสาะแสวงหาต้นทางของกลิ่นหอมนี้ จึงได้พากันเหาะขึ้นไปอยู่เบื้องบนของพระลานหลวง ยืนอยู่บนอากาศด้วยอานุภาพอันยิ่งใหญ่ ปรากฏตัวให้ผู้คนได้เห็น ซึ่งในที่ประชุมนั้นนะครับก็มีทั้งพระราชาชนผู้เป็นใหญ่เศรษฐีและชาวบ้านชาวเมืองทั่วไป เมื่อพวกชาวบ้านชาวเมืองได้เห็นเทพบุตรทั้งสี่องค์นี้แล้วจึงได้ถามเทพบุตรทั้งสี่องค์นี้ว่า พวกท่านทั้งหลายมาจากสวรรค์ชั้นไหน และมายังที่นี้เพื่อจุดประสงค์อะไร เทพบุตรทั้งสี่องค์ก็กล่าวตอบชาวบ้านชาวเมืองว่า พวกเราทั้งหลายมาจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์มายังที่นี้ก็เพื่อที่จะดูการเล่นมหรสพ ชาวบ้านชาวเมืองได้ถามต่อไปอีกว่า แล้วดอกไม้ที่ประดับอยู่บนศีรษะของพวกท่าน มีชื่อว่าอะไร เทพบุตรทั้งสี่องค์ก็กล่าวตอบว่า เป็นดอกฟักทิพย์ นี่คือคำตอบของเทพบุตรทั้งสี่องค์นะครับ ชาวบ้านชาวเมืองพอได้ฟังคำตอบนี้แล้ว ก็ได้ขอดอกฟักทิพย์จากเทพบุตรทั้งสี่องค์ เทพบุตรทั้งสี่องค์จึงได้กล่าวให้พวกชาวบ้านชาวเมืองได้ฟังว่า ดอกไม้ทิพย์เหล่านี้มีอานุภาพอย่างมาก สมควรแก่เทวดาทั้งหลายเท่านั้น ไม่สมควรแก่คนเลวทรามไร้ปัญญา ซึ่งเป็นผู้ที่มีอัธยาศัยน้อมไปในทางต่ำ เป็นผู้ทุศีล ซึ่งก็คือเป็นผู้ที่มีความประพฤติไม่เหมาะไม่ควร สำหรับในโลกมนุษย์แล้ว ดอกไม้ทิพย์เหล่านี้สมควรแก่มนุษย์ทั้งหลาย ผู้ประกอบด้วยคุณธรรมทั้งหลายเหล่านี้เท่านั้น ซึ่งทุกท่านก็จะได้ทราบนะครับว่าธรรมะที่เป็นคุณธรรมหรือคุณความดีที่เทพบุตรทั้งสี่องค์นี้จะกล่าวถึงนั้นมีอะไรบ้าง ต่อจากนั้นเทพบุตรองค์ใหญ่สุดก็ได้กล่าวว่า ผู้ใดไม่ลักสิ่งของของผู้อื่นด้วยกาย ไม่กล่าวเท็จด้วยวาจา เมื่อได้ยศแล้วก็เป็นผู้ที่ไม่มัวเมา ผู้นั้นแลย่อมสมควรที่จะได้รับการประดับด้วยดอกฟักทิพย์นี้ ข้อความนี้ก็ชัดเจนนะครับทำให้ได้เข้าใจว่าผู้ที่ไม่กระทำอกุศลกรรมประการต่างๆ เป็นผู้ที่ไม่เพลิดเพลินมัวเมาเมื่อได้รับยศ หรือว่าเมื่อได้รับสิ่งที่น่าปรารถนาน่าใคร่น่าพอใจ ผู้นี้แหละคือผู้ที่สมควรที่จะได้รับดอกฟักทิพย์นี้ ในขณะนั้นนั่นเองครับ ปุโรหิตคนหนึ่ง ได้ฟังคำนั้นแล้ว จึงมีความคิดว่า เราไม่มีคุณธรรมเหล่านี้เลยแม้แต่อย่างเดียว แต่เราจะกล่าวเท็จเพื่อรับเอาดอกไม้เหล่านี้มาประดับ และอีกประการหนึ่งมหาชนก็จะรู้จักเราว่า บุคคลผู้นี้เป็นผู้ที่สมบูรณ์ด้วยคุณธรรม ซึ่งเป็นความคิดที่ชั่วช้าเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ปุโรหิตผู้นี้มุ่งที่จะลวงเทพบุตร เพื่อที่จะทำให้ตนเองได้รับดอกฟักทิพย์ ปุโรหิตผู้นี้ถูกอกุศลธรรมครอบงำ อกุศลธรรมเกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ทันที เมื่อว่าโดยสภาพธรรมะแล้วก็ไม่มีสัตว์ ไม่มีบุคคล ไม่มีตัวตนเลยนะครับ มีแต่ธรรมะซึ่งเป็นสิ่งที่มีจริงเท่านั้นเกิดขึ้นทำกิจหน้าที่ อกุศลธรรมก็เป็นธรรมะ เป็นสิ่งที่มีจริง ไม่ใช่สัตว์ ไม่ใช่บุคคล ไม่ใช่ตัวตน ปุโรหิตผู้นี้เมื่อมีความคิดชั่วเช่นนี้แล้ว จึงได้กล่าวกับเทพบุตรองค์ใหญ่ว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่มีคุณธรรมเหล่านี้ทั้งหมดทุกประการ แล้วก็ได้บอกให้เทพบุตรองค์ใหญ่มอบดอกฟักทิพย์ให้กับตนเอง ต่อจากนั้นปุโรหิตผู้นี้ก็ได้ร้องขออ้อนวอนเพื่อที่จะขอดอกฟักทิพย์จากเทพบุตรองค์ที่สองต่อไป เทพบุตรองค์ที่สองจะกล่าวคำอะไรบ้าง เทพบุตรองค์ที่สองได้กล่าวว่า ผู้ใดแสวงหาทรัพย์มาโดยชอบธรรมโดยถูกต้อง เป็นผู้ที่ไม่ล่อลวงเอาทรัพย์ของผู้อื่น เมื่อได้โภคทรัพย์มาแล้วก็เป็นผู้ไม่มัวเมา บุคคลผู้นี้ย่อมสมควรที่จะได้รับการประดับด้วยดอกฟักทิพย์นี้ ข้อความของเทพบุตรองค์ที่สองนี้ก็ชัดเจนนะครับ ผู้ที่ทำอาชีพที่ถูกต้องโดยสุจริต ไม่เบียดเบียนผู้อื่น ไม่เอาเปรียบผู้อื่น เป็นผู้ที่ไม่ประมาทมัวเมาด้วย ก็ย่อมสมควรที่จะได้รับดอกฟักทิพย์นี้ ปุโรหิตคนนี้พอได้ฟังคำของเทพบุตรองค์ที่สองนี้แล้ว ก็ได้กล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ประกอบด้วยคุณธรรมทั้งหลายเหล่านี้ครบถ้วน แล้วก็ได้บอกให้เทพบุตรองค์ที่สองมอบดอกฟักทิพย์ให้กับตนเอง แล้วก็ได้อ้อนวอนร้องขอดอกฟักทิพย์จากเทพบุตรองค์ที่สามต่อไป โลภะไม่หยุดอยู่แค่นั้นจริงๆนะครับ ยังทำกิจหน้าที่ต่อไปอีก เทพบุตรองค์ที่สามได้กล่าวว่า ผู้ใดมีจิตใจไม่จืดจางเร็ว และมีศรัทธาไม่คลายไปโดยง่ายๆ เป็นผู้ที่ไม่บริโภคของอร่อยแต่เพียงผู้เดียว บุคคลผู้นี้ย่อมสมควรที่จะได้รับการประดับด้วยดอกฟักทิพย์นี้ ข้อความดังกล่าวนี้ก็แสดงให้เห็นเลยนะครับว่า ผู้ที่หนักแน่นมั่นคงในคุณความดี เลื่อมใสในสิ่งที่ถูกต้อง มั่นคงในเรื่องกรรมและผลของกรรม เป็นผู้ที่ไม่ตระหนี่ มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ แบ่งปันสิ่งที่เป็นประโยชน์ให้กับบุคคลอื่น ผู้นี้แหละคือผู้ที่สมควรที่จะได้รับดอกฟักทิพย์นี้ ปุโรหิตคนนี้พอได้ฟังแล้วก็กล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ประกอบด้วยคุณธรรมเหล่านี้ทั้งหมดครบถ้วนทุกประการ แล้วก็ได้บอกให้เทพบุตรองค์ที่สามมอบดอกฟักทิพย์ให้กับตนเอง แล้วก็ยังได้อ้อนวอนร้องขอดอกฟักทิพย์จากเทพบุตรองค์ที่สี่ต่อไป เทพบุตรองค์ที่สี่จะกล่าวข้อความอะไรบ้าง เทพบุตรองค์ที่สี่ได้กล่าวว่า ผู้ใดไม่ด่าสัตบุรุษทั้งหลาย ทั้งต่อหน้าและลับหลัง พูดอย่างใดก็ทำอย่างนั้น ผู้นี้แหละคือผู้ที่สมควรที่จะได้รับการประดับด้วยดอกฟักทิพย์ ข้อความนี้ก็ชัดเจนนะครับ การด่าไม่ว่าจะด่าใครก็ไม่ดีทั้งนั้น ยิ่งด่าผู้มีคุณซึ่งเป็นคนดีด้วยแล้ว ยิ่งมีโทษมาก ดังนั้นผู้ที่ไม่ด่าบุคคลอื่น ตลอดจนถึงเมื่อพูดอย่างใดในทางที่ถูกที่ควรแล้ว ก็ได้กระทำตามที่พูดไว้ เป็นคนตรง บุคคลเช่นนี้แหละ สมควรที่จะได้รับการประดับด้วยดอกฟักทิพย์นี้ นี่คือข้อความโดยประมวลของเทพบุตรองค์ที่4นะครับ ปุโรหิตคนนี้พอได้ฟังแล้วก็กล่าวว่า ข้าพเจ้าเป็นผู้ที่ประกอบด้วยคุณธรรมทั้งหมดเหล่านี้ครบถ้วนทุกประการ และก็ได้บอกให้เทพบุตรองค์ที่4ได้มอบดอกฟักทิพย์ให้กับตนเอง ก็เป็นอันว่าเทพบุตรทั้ง4องค์ได้มอบเครื่องประดับบนศีรษะที่สำเร็จด้วยดอกฟักทิพย์รวม4อัน ให้กับปุโรหิตคนนี้ เมื่อมอบเสร็จแล้วเทพบุตรทั้ง4องค์ก็ได้กลับไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตามเดิม ต่อไปอะไรจะเกิดขึ้นนะครับ ปุโรหิตคนนี้ก็ได้ประดับศีรษะของตนด้วยเครื่องประดับแห่งดอกฟักทิพย์ทั้ง4อัน แล้วผลเป็นอย่างไร เมื่อเทพบุตรทั้ง4องค์ได้กลับไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์แล้ว ปุโรหิตคนนี้ก็ปวดศีรษะอย่างหนักเลยครับ ราวกับว่าถูกทิ่มแทงด้วยยอดภูเขา ราวกับว่าถูกรัดแน่นด้วยแผ่นเหล็ก เขาร้องลั่นด้วยความเจ็บปวดด้วยความทุกข์ด้วยความทรมาน ทำให้ชาวบ้านชาวเมืองที่ประชุมกันอยู่ณที่นั้น ตกตะลึงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น จึงได้ถามปุโรหิตคนนี้ว่าเกิดอะไรขึ้น ปุโรหิตคนนี้จึงได้กล่าวว่า เราได้กล่าวเท็จต่อเทพบุตรเหล่านั้น ว่าเราเป็นผู้ที่มีคุณธรรม เพื่อต้องการดอกฟักทิพย์จากเทพบุตรเหล่านั้น แต่ตามความเป็นจริงแล้ว เราไม่มีคุณธรรมเหล่านั้นเลย พวกท่านทั้งหลายจงช่วยนำเอาดอกไม้เหล่านี้ออกจากศีรษะของเราด้วยเถิด นี้คือคำขอร้องของปุโรหิตที่ได้กล่าวกับชาวบ้านชาวเมืองนะครับ ชาวบ้านชาวเมืองก็ได้ช่วยกันปลดดอกไม้เหล่านั้นออกจากศีรษะของปุโรหิตคนนี้ แต่ถึงแม้ว่าจะพยายามอย่างไรก็ตาม ก็ไม่สามารถปลดออกได้เลย ยิ่งรัดแน่นเข้าไปอีก ปุโรหิตคนนี้เจ็บปวดทรมานเป็นอย่างยิ่ง เพราะตนเองเป็นผู้ที่ไม่มีคุณธรรมที่จะรองรับสิ่งที่มีค่าเช่นนี้ได้ ชาวบ้านชาวเมืองเมื่อไม่อาจจะช่วยเหลือปุโรหิตคนนี้ได้ จึงได้แต่หามปุโรหิตคนนี้ไปส่งที่เรือนของตนเท่านั้น ปุโรหิตคนนี้ได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนทรมานเป็นอย่างยิ่ง ติดต่อกันเป็นเวลานานถึง7วัน ก็ลองนึกภาพดูนะครับว่าปุโรหิตคนนี้จะเจ็บปวดจะได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนเพียงใด ไม่มีใครทำให้เลยนะครับ กล่าวถึงพระราชาในครั้งนั้นนะครับ พระองค์ทรงสงสารปุโรหิตคนนี้อย่างมากเลย เพราะปุโรหิตก็คือผู้ที่อยู่ในฐานะอาจารย์ของพระราชานั่นเอง พระราชาจึงทรงมีรับสั่งเรียกอำมาตย์ทั้งหลายให้เข้าเฝ้า เพื่อที่จะหาทางช่วยเหลือปุโรหิตคนนี้ ว่าควรทำอย่างไร ควรช่วยเหลือเขาอย่างไร เมื่ออำมาตย์ทั้งหลายมาเข้าเฝ้าพระองค์แล้ว พระองค์จึงตรัสถามว่า ปุโรหิตผู้ประพฤติชั่วคนนี้จักต้องตายอย่างแน่นอน เราจะทำอย่างไรกัน พอมีทางที่จะช่วยเหลือปุโรหิตคนนี้หรือไม่ นี่คือคำตรัสถามของพระราชานะครับ อำมาตย์ทั้งหลายได้กราบทูลแนวทางให้พระองค์ได้ทรงทราบ ซึ่งเป็นแนวทางที่ดีเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับ ว่า ขอให้พระองค์ทรงโปรดให้มีการเล่นมหรสพขึ้นอีกครั้งหนึ่ง เมื่อเป็นเช่นนี้เทพบุตรทั้งหลายเหล่านั้นก็จักมาอีกเป็นแน่ แล้วค่อยให้ปุโรหิตคนนี้กล่าวขอโทษต่อเทพบุตรเหล่านั้น ซึ่งเป็นคำที่ดีเป็นอย่างยิ่ง เป็นการกราบทูลสิ่งที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งเลยนะครับ พระราชาเมื่อได้สดับคำของพวกอมาตย์ทั้งหลายแล้ว พระองค์ก็ทรงเห็นด้วยเป็นอย่างยิ่ง จึงได้ทรงโปรดให้มีการเล่นมหรสพขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นความจริงอย่างนั้นเลยนะครับ เทพบุตรทั้งสี่องค์ก็ลงมาพร้อมกับเครื่องประดับบนศีรษะที่สำเร็จด้วยดอกฟักทิพย์ ซึ่งมีกลิ่นหอมเป็นอย่างยิ่ง ได้มายืนอยู่บนอากาศเหนือพระลานหลวง เหมือนกับคราวที่แล้วเลยนะครับ ประชาชนชาวบ้านชาวเมืองก็มาประชุมกันเพื่อดูมหรสพ และได้นำปุโรหิตผู้ประพฤติชั่วคนนี้ มาให้นอนหงายอยู่ข้างหน้าของเทพบุตรทั้งสี่องค์นั้น ปุโรหิตได้กล่าวอ้อนวอนต่อเทพบุตรทั้งสี่องค์ว่า ข้าแต่นายขอท่านทั้งหลายโปรดให้ชีวิตแก่ข้าพเจ้าด้วยเถิด ข้าพเจ้าได้กระทำผิดไปแล้ว นี่คือคำอ้อนวอนคำร้องขอชีวิตของปุโรหิตที่ได้กล่าวกับเทพบุตรทั้งสี่องค์นะครับ เมื่อเทพบุตรทั้งสี่องค์ได้ทราบความจริงแล้ว ก็ได้กล่าวตำหนิติเตียนปุโรหิตในท่ามกลางชาวบ้านชาวเมืองว่า ดอกฟักทิพย์เหล่านี้ไม่สมควรกับท่านเลย ซึ่งเป็นผู้ที่มีความประพฤติชั่ว มีความประพฤติต่ำทราม มีบาปธรรม ท่านได้กล่าวเท็จเพื่อลวงพวกเรา น่าอนาถจริงหนอ ท่านกำลังได้รับผลของการกล่าวเท็จของตนเองแท้ๆเลย นี่คือคำกล่าวของเทพบุตรทั้งสี่องค์นะครับ เมื่อเทพบุตรทั้งสี่องค์ได้กล่าวตำหนิติเตียนปุโรหิตคนนี้แล้ว ก็ได้ทำการปลดเครื่องประดับบนศีรษะที่สำเร็จด้วยดอกฟักทิพย์ทั้งสี่อันออกจากศีรษะของปุโรหิตคนนี้ ช่วยเหลือจนสำเร็จ ต่อจากนั้นเทพบุตรทั้งสี่องค์ก็ได้กล่าวให้โอวาทกล่าวข้อความที่เป็นประโยชน์เกื้อกูลเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีเพื่อให้ชาวบ้านชาวเมืองทั้งหลายเป็นผู้ไม่ประมาทในชีวิต เมื่อได้กล่าวให้โอวาทเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ได้พากันกลับไปยังสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ตามเดิม นี่คือเหตุการณ์ที่เคยเกิดขึ้นในอดีตนะครับ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ตรัสสรุปชาดกนี้ว่า ปุโรหิตผู้กล่าวเท็จผู้หลอกลวงในครั้งนั้นก็คือพระเทวทัต เทพบุตรองค์หนึ่งได้มาเป็นพระมหากัสสปะเถระ เทพบุตรองค์หนึ่งได้มาเป็นพระมหาโมคคัลลานะเถระ เทพบุตรองค์หนึ่งได้มาเป็นพระสารีบุตรเถระ ส่วนเทพบุตรองค์ใหญ่สุด ได้มาเป็นเราตถาคตซึ่งก็คือพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นอย่างไรบ้างครับได้ฟังชาดกนี้จบลงแล้ว ท่านผู้ฟังผู้ศึกษาได้ข้อคิดเตือนใจอะไรจากชาดกนี้ จะเห็นได้เลยนะครับว่าบรรดาคำพูด10คำ คำจริงแม้แต่คำเดียวย่อมไม่มีแก่ผู้ใด บุคคลผู้เป็นเช่นนี้ชื่อว่าผู้มักกล่าวเท็จ ผู้พูดเท็จ ซึ่งการกล่าวเท็จหรือว่าการโกหกนั้น เป็นวจีทุจริต เป็นการกระทำอกุศลกรรมเป็นการสร้างเหตุใหม่ที่ไม่ดีที่จะเป็นเหตุทำให้ได้รับผลที่ไม่ดีในภายหน้า มีการเกิดในอบายภูมิเป็นต้น บุคคลผู้มักพูดเท็จพูดโกหก ที่จะไม่ทำอกุศลกรรมอย่างอื่นนั้นเป็นไม่มี เพราะเหตุใด เพราะเหตุว่าไม่มีประโยชน์อะไรเลยที่จะต้องพูดเท็จเขาก็ยังพูดได้ จึงไม่ต้องกล่าวถึงอกุศลกรรมอย่างอื่นที่เขาจะไม่ทำการกล่าวเท็จทั้งที่รู้นั้นแสดงถึงความเป็นผู้ไม่มีความละอายเป็นอย่างยิ่ง เมื่อมีความไม่ละอายแล้วย่อมสามารถที่จะทำชั่วหรือว่าทำอกุศลกรรมได้ทุกอย่างจริงๆข้อที่น่าพิจารณาเป็นอย่างยิ่งก็คือคำจริงหรือว่าความจริงนั้นน่าจะพูดง่ายกว่าคำเท็จ ไม่ต้องยุ่งยากไม่ต้องเหนื่อยกับการไปหาเรื่องที่ไม่จริงมากล่าวเลย แต่บุคคลผู้สะสมมาที่จะเป็นอย่างนั้นกลับพูดความจริงไม่ได้ พูดคำจริงไม่ได้ พูดแต่คำเท็จมีแต่การโกหก ซึ่งเป็นการหาโทษใส่ตนเองแท้ๆเลย เป็นการก่อโทษด้วยปาก โดยที่ไม่มีใครทำให้เลยนะครับ และในชาดกนี้ความประพฤติของพระเทวทัตในอดีต เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนในเรื่องของอกุศลธรรม อกุศลธรรมมีแต่โทษเท่านั้น เมื่อได้ฟังแล้วก็ย่อมจะเป็นเครื่องเตือนใจที่ดีเป็นอย่างยิ่งในชีวิตประจำวัน เตือนให้เป็นผู้ไม่ประมาทโดยประการทั้งปวง เพราะตราบใดที่ยังเป็นปุถุชนผู้หนาแน่นไปด้วยกิเลสอยู่ จะประมาทกำลังของกิเลสไม่ได้เลยแม้แต่น้อย เพราะเมื่อมีเหตุมีปัจจัยย่อมล่วงศีลได้ ย่อมทำชั่วประการต่างๆได้ ดังนั้นอกุศลแม้เพียงเล็กน้อยก็พึงเห็นว่าเป็นโทษเป็นภัย ไม่ควรสะสมให้มีมากขึ้น ควรที่จะมีความละอายมีความเกรงกลัวต่ออกุศล ถอยกลับจากอกุศลให้เร็วที่สุด แล้วสะสมเฉพาะกุศลคือความดีประการต่างๆเท่านั้น โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือการอบรมเจริญปัญญาสะสมความเข้าใจถูกจากการมีโอกาสได้ฟังพระธรรมศึกษาพระธรรมที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงแสดงไว้ดีแล้ว ซึ่งจะเป็นประโยชน์เกื้อกูลทำให้กุศลธรรมคือความดีประการต่างๆเจริญขึ้นในชีวิตประจำวันเป็นประโยชน์เกื้อกูลสำหรับชีวิตอย่างแท้จริงครับนี่ก็คือการเล่าประมวลสรุปชาดกที่มีชื่อว่ากักการุชาดกพร้อมกับสารธรรมจากชาดกดังกล่าวนี้ครับ